สุโขทัยน้ำจากแม่มอกไหลบ่าท่วมถนนสายบายพาสสุโขทัยตากสูงกว่า สี่สิบห้า เซนติเมตรจนต้องปิดการจราจรเกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานทำให้อ่างแม่ท่าแพอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยและอ่างแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางมีปริมาณน้ำมากขึ้นล้นสปริงเวย์ประกอบกับมีปริมาณฝนสะสมไหลจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมไหลผ่านพื้นที่อำเภอศรีสำโรงเข้าสู่ทะเลหลวงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันไหลบ่าข้ามถนนบายพาสสุโขทัยตากบริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองห้าตอนแจกันบ้านสวนมีระดับน้ำท่วมผิวถนนที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประกาศปิดการจราจรเนื่องจากมวลน้ำมีปริมาณมากและไหลลงสู่ทุ่งทะเลหลวงทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนชาวบ้านต้องอาศัยเรือเข้าออกซึ่งมวลน้ำดังกล่าวจะไหลลงสู่ทุ่งทะเลหลวงและไหลลงพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยทำให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศเตือนชาวบ้านที่อยู่ในทางน้ำผ่านให้เร่งขนของหนีน้ำผู้ป่วยสิ่งของสำคัญไปไว้ในที่ปลอดภัยขณะที่ทางโรงพยาบาลสุโขทัยที่ตั้งอยู่ใกล้ลำน้ำแม่ลำพันขณะนี้มีน้ำจากคลองแม่ลำพันไหลเข้าท่วมด้านหน้าโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เร่งวางกระสอบทรายกันไม่ให้น้ำเข้าในบริเวณโรงพยาบาลอยู่ในขณะนี้